เรื่องดีมากวันนี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องการดูแลตัวเอง ผิวพรรณรูปร่างสุขภาพต้องทำให้ได้ค่ะ สำหรับคนที่ดูแลตรงนี้นะคะ เป็นนางงามที่มีมงแม้ว่าวัยเนี่ย30 กว่าไปนานแล้วแต่ก็ยังคงมีผิวพรรณที่ดีมีสุขภาพที่ดีและมีรูปร่างที่ดีด้วยค่ะไม่เชื่อลองดูตัวจริงสิคะคุณหมิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วที่หนูเป็นนางสาวไทยอ่ะ
18 ปีค่ะ
18 ปีแต่หนูก็ยังรูปร่างดีผิวพรรณดีและสุขภาพดีไหมคะ
18 ค่ะ ก็ดีค่ะ คือตอนนี้เราต้องรีบกลับมาดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะ
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าพอเรา 30 มานานแล้วเนี่ยนะคะ
<laughs>
เราก็ต้องมีการดูแลตัวเอง เพราะหมิงไม่เคยเชื่อเลยค่ะ อาจารย์ว่าร่างกายคนเราเนี่ยหรือว่า ภายในอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงเมื่ออายุเรามากขึ้นคืออย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบเผาผลาญเมื่อก่อน
โอ้โหเมตาบอลิซึมแย่แล้ว
โอ้โห มันสำคัญมากอาจารย์เมื่อก่อนเนี่ยพอเราอายุแบบ 17 18 20 กว่าเนี่ยทานอะไรก็ไม่อ้วนใช่ไหมคะ
มันเผาผลาญไปหมด
พอเหยียบเลข 3 เท่านั้นแหละหายใจยังอ้วน
ใช่หายใจก็อ้วนแล้วค่ะ
แล้วให้ออกกำลังกายยังไงนะคะ คือหมิงเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายแต่ไม่ได้สม่ำเสมอ และหมิงเนี่ยจะมีการ <coughs> คือเราอยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหมคะเราก็กลัวว่าเราจะอ้วน
ค่ะ
เราก็จะมีการลดความอ้วนแบบผิดๆค่ะอาจารย์คืออดอาหารบ้างแหละ
อ่า อ่า
หรือบางทีก็แบบอุ้ยทานแบบทานมื้อเดียวต่อวันอย่างเงี้ย
ไม่ได้นะเราต้องการพลังงานทำงาน
ใช่จริงๆแล้วอาจารย์เชื่อไหมคะ เคยมี question ไหมคะคุณผู้ชมว่าทำไมบางคนลดความอ้วนแล้วยิ่งอ้วน
อ่า
อ่ะตอนนั้นหมิงก็เคยคิดเอ๊ะทำไมเราอดอาหารทำไมเรายิ่งอ้วน คือตัวมันยิ่งบวม แล้วหมิงก็เลยไปยิ่งศึกษาค่ะว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้น
เพราะอะไร
มันกลายเป็นว่าคือกล้ามเนื้อเรามันหายไป
อ่า
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะมันเหมือนเตาถ่าน เหมือนเตาเผาอะที่ถ้าเรายิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะเนี่ยมันจะยิ่ง
อืม
burn สิ่งที่เราทานเข้าไปได้ดียิ่งขึ้นหมิงก็เลยยิ่งไปศึกษาว่าเฮ้ยแล้วหมิงจะไปทานอะไรโปรตีนเหรอแต่ให้หมิงทานโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์จริงๆเยอะๆเนี่ยหมิงก็ทานไม่ไหวต่อมื้ออย่างเงี้ยค่ะหมิงก็เลยไปหันไปถามแบบเพื่อนที่เหมือนออกกำลังกายเยอะๆเพื่อนบอกเฮ้ยทำไมไม่ทานเหมือนพวกเวย์โปรตีนหมิงก็บอกเฮ้ยแต่หมิงไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายแบบกล้ามปูอย่างนั้นเพราะว่า
อ๋อ อืม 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 อ่าเพราะส่วนใหญ่พอพูดถึงเวย์โปรตีนปั๊บก็คือกระป๋องใหญ่ๆแล้วก็เป็นพวกก้ามปูกินกัน
ใช่ ทุกคนต้องเล่นเวทอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วหมิงเคยเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยเห็นคนที่แบบพอทานปุ๊บแล้วแบบเลิกทานเนี่ยเนื้อตัวจะเหลวหมดเลย
อ่า
ซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นความเชื่อที่ผิดของเรา คือพอไปเจอคนที่เขารู้จริงเนี่ยเขาบอกรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วร่างกายคนเราเนี่ยต้องการโปรตีนเยอะมากหนึ่งเลยอย่างที่บอกไปค่ะ ถ้าคนยิ่งอยากจะเหมือนแบบให้รูปร่างดีเนี่ยนะคะมันต้องมีโปรตีนเป็นกล้ามเนื้อที่จะไปช่วย burn สิ่งที่เราทานเข้าไป ห
อืม
มิงไปเจอนี่ค่ะ อาจารย์วินเวย์โปรตีน
เล่ามาเลยดียังไง
ตัวนี้วินเวย์โปรตีนนะคะตอบโจทย์ทุกอย่างเพราะว่าเขามีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ แล้วเขาทำมาจากโปรตีน isolate ด้วยจากอเมริกานะคะ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขามี L-carnitine ช่วยเผาผลาญร่างกายนะคะ
อ่า
ยิ่งไปกว่านั้นเขามีวิตามินรวม 11 ชนิดด้วยกัน แล้วตัวที่ทำให้หวานเนี่ยคือไฟเบอร์ครีมตัวนี้เนี่ยทำช่วยเรื่องในการขับถ่ายด้วย คือทำให้เราขับถ่ายสะดวก แต่ว่าสิ่งที่หมิงชอบมากคือมีโปรไบโอติกค่ะอาจารย์ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาเรื่องของคนที่ชอบทานเยอะทานไขมันสูงอย่างเงี้ยหมิงพูดได้เลยว่า WYNN WHEY โปรตีนซองเดียวคือเอาอยู่ แล้วยิ่งบางคนเนี่ยเอ๊ะชอบอดอาหารเย็นหมิงแนะนำเลยว่าทาน
ค่ะ
WYNN WHEY โปรตีนได้ช่วงเย็น1ซองอิ่มเลย
กินไงคะ
ทานอย่างนี้เลยค่ะ คือใส่น้ำเปล่าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ1ซองนะคะ ทานได้1มื้อเลย อย่างนี้นะคะ แล้วเขามี2รสค่ะอาจารย์
มันช็อกโกแลตใช่ไหมน่ะ
มีทั้ง ช็อกโกแลตแล้วก็มีทางวานิลานะคะหมิงจะปิดให้ดูแล้วอาจารย์เชื่อไหมหมิงนะเอาไปให้เพื่อนที่เขาชอบออกกำลังกายและทานเวย์โปรตีนนะคะ
อืม
เพื่อนหมิงนัดส่งมาคำแรกเลยว่าเฮ้ยขอบอกเลยว่าไม่เคยทานเวย์โปรตีนยี่ห้อไหนได้อร่อยขนาดนี้มาก่อน
นี่เป็นแก้วปั่นเหรอเนี่ย
ใช่แก้วปั่นค่ะแล้วทานง่ายมากเนี่ยปั่นเสร็จแล้ว
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้วคือคุณผู้ชมสามารถแบบว่าทานได้เลยเนี่ย
อืม
ทานได้ต่อหนึ่งมื้อเลยนะคะสารอาหารครบถ้วนนะคะที่บอกไป
อ่าอ่าฮะ เหมือนมูสเลยเนาะ
เหมือนมูสเลยและรสชาติของเขาเนี่ยนะคะเหมือนช็อกโกแลตแบบเป็นไอศครีมอะค่ะรสชาตินี้คือช็อกโกแลตและมีอีกรสชาติหนึ่งคือวานิลาที่คุณผู้ชมได้เห็น
อืม นี่คนชอบกินหวานกินแทนของหวานได้เลยนะ
ใช่อย่างคือหมิงเองเนี่ยค่ะหมิงเป็นคนติดทานของหวานใช่ไหมคะอาจารย์ทุกวันนี้พออยากทานของหวานปุ๊บหยิบ
เออเออเออ
WYNN WHEY โปรตีนมาทานเลย
เออนะมันก็แทนของหวาน
เขาไป ช่วยสร้างกล้ามเนื้อของหมิงอย่างที่บอกไปแล้วก็ช่วย
อ่าฮะ
burn แต่อย่างหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากคนที่ชอบออกกำลังกายเยอะๆแล้วเนี่ยนะคะที่เหมาะกับทาน WYNN WHEY โปรตีนเนี่ยจริงๆหมิงจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคนสูงอายุต้องยิ่งรับประทาน
อยากได้โปรตีน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคนสูงอายุส่วนใหญ่จะทานเนื้อสัตว์ยากเวลาเขาเคี้ยวไปเนี่ยเขาจะย่อยยากเขาก็จะเลี่ยงในการทานเนื้อสัตว์แล้วเขาก็จะไม่ได้รับโปรตีนเยอะแต่ถ้าคนสูงอายุได้ทาน
อืม
WYNN WHEY โปรตีนเนี่ยนะคะเขาจะไปเสริมกล้ามเนื้อทำให้แข็งแรงด้วยแล้วก็รสชาติของเขาเนี่ยอร่อยเข้มข้นคือคนส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าเวย์โปรตีนอ่ะเขาจะรสชาติแบบแปลงๆแบบทานแล้วมันไม่อร่อยตัวนี้ไม่ใช่พูดเลยว่าทานเหมือนทานช็อกโกแลตปั่นอะไรอย่างนี้เลยค่ะแต่เขาไม่ได้มีความหวานแบบนั้น
อืม แต่นี่ไม่ใช่ งานเอาโปรมาเลยค่ะ
โปรนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมิงบอกเลยว่าหมิงลดให้ไปเลย 50% ด้วยกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะโทรมาเลยนะคะวันนี้หมิงมี2รสด้วยกันนะคะ1กล่องนะคะราคาปกตินะคะ 1,960 บาทวันนี้เฉพาะ100 สายเท่านั้นคุณผู้ชมจ่ายเพียง980 บาทเท่านั้นนะคะ
อุ้ยลด 50% เลย
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมโทรมาที่ 021054488 นะคะ 021054488 นะคะหรือว่า Line @WinOfficial นั่นเองนะคะสามารถส่งได้ทั่วประเทศเลยนะคะจ่ายเพียง980 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมได้กล่องใหญ่แบบนี้เลยนะคะมี2รสด้วยกันนะคะเลือกได้เลยว่าอยากได้รสช็อกโกแลตหรือว่ารสวานิลานะคะ
ค่ะ นี่ดูแลตัวเองและดูแลแม่ด้วยหรือเปล่า
คุณแม่ทานด้วยหมิงให้คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยแล้วคือจริงๆคุณแม่เนี่ยเขาไม่ค่อยจะทานอะไรแบบนี้เพราะคุณแม่ก็มีความเชื่อเหมือนคนสมัยก่อนว่าเวย์โปรตีนเนี่ยเหมาะกับคนที่ออกกำลังกายเท่านั้นเหมือนหมิงที่หมิงคิดเมื่อก่อนแต่จะบอกเลยว่าคุณผู้ชมค่ะพูดได้เลยนะคะคนสูงอายุต้องรีบรับประทานเลยนะคะเพื่อจะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับเรานั่นเองนะคะทานง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เอาโปรอีกทีนึงเถอะ
โปรอีกทีนึงนะคะ 021054488 นะคะ เฉพาะ 100 สายเท่านั้นนะคะ โทรมาที่เบอร์นี้เบอร์เดียวหรือว่า @winofficial นะคะ จากราคาเต็ม 1,960 บาท วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียงนะคะ 980 บาทเท่านั้นนะคะ เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสช็อกโกแลตหรือวานิลานะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยค่ะ
เอาละค่ะเพื่อสุขภาพเพื่อความแข็งแรงเพื่อให้มีโปรตีนนะคะโทรกันเข้ามาที่ 021054488 นะคะแล้วคืนนี้ 4 ทุ่ม 20 นาทีอย่าลืมนะคะรายการถามสุดซอยค่ะแล้วพบกับรายการเรื่องลับมากได้ที่ Nation TV ช่อง 22 จันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 2:45 นาทีนะคะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ